นี่พี่ๆมันเป็นงูเห่านะเนี่ยดูหัวมันดิ ยังเห็นแม่เบี้ยเลยทุกคนเลย มันวูบวูบเหมือนกันพี่นะพอขึ้นมาบนบ้านแล้วอะ เหมือนเป็นนักดนตรีหรือเปล่านะมีดนตรีด้วยนะมีเครื่องดนตรีอุ้ย กุญแจ กุญแจห้องนี้หรือเปล่า เนี่ย ผมเตะโดนนะ พี่พี่ห่างตาผมเห็นเขา อยู่เนี้ยชิงช้าเนี่ย เขายืนมองผมอยู่อะ ได้โชคลาภเป็นตัวเลขนี้จริงๆนะผมจะทำบุญให้ คน หญิงคนนี้นะ สวัสดีครับผมกราบสวัสดีนะครับพี่พี่ เอฟ ซี ลุงป้าน้าอาทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยพี่แฝด V สอง นะทุกคน วันนี้นะพี่พี่ผมแฝดเล็กเนี่ย มายังกาญจนบุรีนะครับมาบ้านร้างหลังนี้อีกครั้งนะพี่ๆหลายคนคงได้ดูคลิปไปแล้วซึ่ง ผมมาครั้งนี้นะ ก่อนจะเข้ามาเนี่ย มีอ่าพี่พี่พี่ชายคนหนึ่งที่อยู่ที่นี่นะใกล้ๆบ้านร้างหลังนี้บอกว่า กลางคืนนะเสียงผู้หญิงคนนี้ ร้อง โหยหวนแล้วก็บอกว่า อ่า คิดถึงคนรัก ให้กลับมาอยากให้ อยากให้กลับมาอยู่กับเขาเหมือนเดิมแต่พี่ๆ เหมือนเขายัง ทำใจไม่ได้หรือเปล่าที่เขา ไม่มีชีวิตอยู่แล้วเพราะเหตุการณ์ที่แบบ มันหลายอย่างมันซับซ้อนครับพี่ๆนะครับ วันนี้ผมเข้ามาอีกครั้งนะอยากรู้ว่าเขา ทำไมยังไม่ไปเกิดนะ ผมก็ช่วยทำบุญให้เขานะพี่นะ เราดูดิตอนเนี้ยผมอยู่หน้าบ้านพี่ๆเงียบวังเวงมากพี่ดูดิ เงียบวังเวงมาก นะ ก็ วันนี้ที่เข้ามาเนี่ยอยากจะเข้ามาพิสูจน์อีกครั้งนะครับว่า จริงสรุปแล้ว ผู้หญิงคนนี้เป็นอะไร ทำไมถึงยังไม่ไปเกิดอีกสักที ทำไมยังวนเวียนอยู่แบบนี้นะพี่พี่ โอเค เสียงเหมือนจะเป็น เรือหรือเปล่าด้านล่างเขื่อนนะ ทุกคนครับ ชวนน้องอ่อมมาน้องอ่อมไม่มานะมาคนเดียวนะพี่พี่แต่ก็ไกลอยู่นะไกลจากบ้านน้องอ่อมอยู่นะพี่พี่ไกลพอสมควรเลยนะ ที่นี่กาญจนบุรีบ้านร้างที่นี่ บอกเลยว่าเข้ามาเนี่ยไม่มีแบบว่า จะปกตินะต้องมีเรื่องอะไรแปลกๆนะทุกหลังเลยที่ผมมาเนี่ย <coughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ เสียงมันจะเป็นเรืออยู่ด้านล่างด้านล่างจะเป็นเขื่อนพี่เป็นเขื่อนขนาดใหญ่นะครับจะเป็นเรือ ผมมาเนี่ย ผมเจอเขานั่งตรงชิงช้าทุกคนนะ นั่งตรงชิงช้าเนี่ยวันนี้ผมจะขึ้นไปข้างบนนะขึ้นไปอยู่ข้างบนแล้วก็ เสียงใครเดินวะ ตรงนี้จะเป็นเหมือนเป็นห้องคนป่วยนะที่ผมมาถ่ายทุกครั้งจะจะกลัวจะดูน่ากลัวมากเพราะว่า มันกับ เขาอาจจะเป็นคนป่วยติดเตียงก่อนสิ้นใจนะพี่ๆนะก่อนสิ้นใจนะเนี่ยเตียงเขาอะไรเขาอยู่นะ กลิ่นบางอย่างตีจมูกผมพี่กลิ่นเหม็นมาก กลิ่นเหม็นมากตีจมูกผมนะ ก็เปิดอยู่ใช่ไหม ทุกคนครับที่นี่ผมเข้ามานะผมรู้สึกว่า ผมเสียวสันหลังตลอดนะ เหมือนเขาอยู่ใกล้ๆผมตลอดเวลานะพี่พี่เหมือนเขาอยู่แบบอยู่ใกล้ผมอยู่กับผมอ่ะเออนะครับรู้สึกได้เลยพี่พี่นะครับ นะ เนี่ยไอ้งูลอกคราบเนี่ยเป็นงูเห่านะพี่พี่นั่นเดี๋ยวผมให้ดูแม่เบี้ยนะเดี๋ยวผมให้ดู นี่พี่พี่มันเป็นงูเห่านะเนี่ยดูหัวมันดิ ยังเห็นแม่เบี้ยเลยทุกคนเลย นะ งูเห่าเนี่ยแต่ผมไม่รู้ว่าตัวมันอยู่ไหนนะยาวมากนี่ ไปถึงนู่น ยาวเอาเรื่องอยู่นะ <coughs> ที่ผมเข้ามาเนี่ยทุกคนเอาเอาตรงไหม ผมไม่ได้หวังยอดวิวหรือว่าอะไรนะ แต่ ผมอยากจะรู้ว่าทำไม ถึงยังเฮี้ยนยังหลอนอยู่ ทุกคนดู ข้างบน ยังเฮี้ยนยังหลอนนะพี่นะกลางคืนนะเวลามีคนไปไล่เข้าสวนนะกลับมา เฮ้ยรองเท้า รองเท้าผู้ชายนี่ นะ เวลามีคนไปไล่ไปสวนกลับมานะ เสียงบนบ้านเนี่ยมันดังเหมือนมี คนกำลังทำร้ายกันอะตุบตับตุบตับอยู่บนบ้านเนี่ย ทั้งที่ไม่มีใครอยู่เลยนะแปลกไหมพี่ๆนะ หรือเขากำลังเล่าเหตุการณ์ ผ่าน เสียงหรือเปล่า นะทุกคน แต่กลิ่นอะไรไม่รู้นะมันตีจมูกผมมากลิ่นเหม็นนะ ขออนุญาตขึ้นบ้านนะครับนะ ทุกคนดูชุดตรงนั้นดิ ดูทีไรหลอนทุกทีเลยดูดิ นี่แค่กลางวันนะกลางคืนนี่ผมไม่อยากจะพูดเลยว่าเป็นยังไงนะ วูบวูบเหมือนกันไม่รู้พี่นะพอขึ้นมาบนบ้านแล้วอะ ห้องนี้ถูกปิดตายนะ ที่ผมบอกไปนะในคลิปสองคลิปที่แล้วนะที่ผมเคยมาถ่ายมันต้องมีอะไรสักอย่าง นะมันมีกลิ่นด้วยนะครับ ประตูด้านหลังเปิดนี่ เหมือนเป็นนักดนตรีหรือเปล่านะมีดนตรีด้วยนะมีเครื่องดนตรีอุ้ย ตกใจหมดเลย อะไรวะเนี่ย สร้อยเหรอ โอ้ตกใจคิดว่างูม้วนอยู่ นะ โหพี่พี่ พอขึ้นมาข้างบนแล้วอะไอเปลือกงูเนี่ยมันเยอะมากนะ ด้านล่างไม่แค่มีไม่มีแค่ด้านล่างนะ เนี่ย มันมีข้างบนด้วยอะทุกคนดูดิ ทุกคนได้ยินเสียงไหม ได้ยินไหม เสียงมันมีคนหัวเราะสวัสดีครับ ด้านในมีเตียงด้วยอะเจอไหม มีเตียงด้วยคนเจอไหมมีเตียงด้วย รูปภาพเยอะมากเลยไม่รู้รูปภาพอะไรบ้าง ด้านบนเนี่ย เชี่ย กุญแจ กุญแจห้องนี้หรือเปล่า เนี่ย ผมเตะโดนนะ หรือว่าเขาจะให้ผมเปิดห้องหรือเปล่านะไม่เอาไม่เอา แขวนไว้ แขวน อยู่ไหนครับ ใช่เจ้าของบ้านหรือเปล่าที่หัวเราะอยู่ ออกมาให้ผมเห็นได้ไหม สวัสดีครับ ทุกคน เจอเป็นรูปนะ ตกใจหมด ผมไม่รู้ว่ารูปสามีเขาหรือเปล่า ผมรีบลงมาอย่างไวนะ ผมเจอรูปภาพข้างบน นะครับพี่ๆนะ รูปภาพเหมือนเป็นรูปภาพของคนเสียชีวิตไปแล้ว แขวนอยู่ตรงกำแพง ผมไม่รู้ว่าไอ้ห้องเนี้ยข้างๆเนี้ย มีอะไรอยู่บ้างข้างในล็อกอย่างดีของล้ำค่าหรือเปล่าแต่ห้องนั้นไม่มีอะไรนะมีเพียงรูปภาพที่แขวนอยู่แล้วก็ตู้อะไรต่างๆเนี่ย ส่วนด้านในเนี่ยเป็นเตียงอีกเตียงไหมพี่เป็นเตียงเหมือนเตียงเหล็กเตียงโบราณนะ อยู่ด้านในนั้นพี่พี่นะครับ เฮ้ยขนลุกเลยอะทุกคนนะ <coughs> ผมอยากรู้ความจริงทุกอย่างอะ คือเขาเคยมาเข้าฝันผมนะแต่เขาไม่ได้บอกอะไรมากมายนะแค่ผมมาแล้วผมก็ทำบุญให้แต่ อยากรู้ความจริงจากคนที่เขารู้เรื่องทุกอย่าง นะ ผมไปทำ ผมจะไปถามใครได้บ้างอะว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องอะไรกันแน่ คอตกหรือเปล่า นะน้ำอะไรแดงๆวะนะ แล้วห้องเนี่ยห้องนี้มันห้องมันมันแปลกอะ มันเป็นกรงเหล็กตรงเนี้ยนะ แล้วข้างในเป็นห้องเหมือน ที่นี่เป็นที่รักษาคนไข้หรือเปล่า เออทุกคน น่าคิดนะ เป็นห้องรักษาคนไข้อีกทีหรือเปล่า คนป่วยแล้วมาที่นี่หรือเปล่า เออ เขาเปิดรักษาคนป่วยหรือเปล่า นะอาจจะเป็นหมอเก่าก็ได้คนเนี้ย นะ น่าคิดอยู่นะ ด้านในจะเป็นเหมือนกับ โรงเก็บของเกษตรกรอะนะ ซึ่งมันรกมากผมไม่กล้าเลยแล้วเสียวงูมากเลยทุกคน นะ เนี่ยแล้วใครมาแง้มดึงออกแล้วจะเอาไปขายหรือเปล่า แล้วโดนเจ้าของ เล่นงานหรือเปล่านะ ผมรีบลงมาจากข้างบนนะ เสียว เสียวแปลกๆเนาะ นี่พวกเป็นไม้พวกไม้อยู่จากน้ำดึงขึ้นมาหรือเปล่านะ จากเขื่อนนะครับ เฮ้ย อะไรวะ มันเป็นเหมือนเป็น ตัวเลขที่แบบไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ แต่เขาพอเห็นอยู่นะ แปด แปดสี่ เก้าเหรอ ใช่ เฮ้ย พี่พี่ห่างตาผมเห็นเขา อยู่เนี้ยชิงช้าเนี่ย เขายืนมองผมอยู่อะ คุณให้โชคลาภผมเหรอ เจ้าของบ้านให้โชคลาภผมเหรอครับ เฮ้ย ทุกคนได้ยินไหมผมว่าอืม เชี่ย ให้โชคลาภผมเหรอ ให้โชคลาภผมเหรอครับ ทำไมถึงให้ผมอ่ะ ทำบุญให้คุณได้ผมทำบุญให้ได้แต่คุณต้องไปเกิดนะ ไม่ต้องอคติใครแล้วไม่ต้องจองเวรจองกรรมใครแล้ว ปล่อยวาง นะแล้วก็ไปเกิดดีกว่า นะครับ ถ้าผม ได้โชคลาภเป็นตัวเลขนี้จริงๆนะผมจะทำบุญให้ คน หญิงคนนี้นะ ทุกคนเห็นไหมแปดสี่เก้ามันชัดเจนมาก ซึ่งเหมือนเหมือน ไม่ให้การเขียนอ่ะมันเกิดขึ้นโดยแบบ ฝนตกน้ำพัดน้ำซัดกิ่งไม้มันโดนให้เป็นรูปเป็นตัวเลขหรือเปล่า นะ ดูดิ แปดสี่เก้านะ เออ มันก็เป็นเรื่องแปลกเหมือนกันนะ เมื่อกี้ผมขึ้นไปเนี่ยโอ้โห เสียวพี่ๆนะข้างบนอะ ผมอยากชวนน้องออกมามากเลย แต่น้องบอกว่าน้องไม่สะดวกมานะช่วยงานเก็บของที่บ้าน ผมก็เลยออกมา คนเดียวนะ โอเคพี่ๆงั้นวันเนี้ยผม พี่ๆเห็นใช่ไหมตัวเลขเมื่อกี้นะแปดสี่เก้าหรือเปล่า นะก็ลองเอาไป นะเสี่ยงเสี่ยงดวงกันดูนะ ก็ใช้วิจารณญาณนะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลไม่ต้องไม่ต้องเชื่อทุกคนก็ได้นะ ก็ ผมรู้สึกแบบ เรียกว่าทางนี้จริงๆนะ เชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้แล้วแต่นะครับ แล้วแต่จะพิจารณาเลยนะ แต่ ที่นี่ ยอมรับเลยว่า เฮี้ยนแล้วก็น่ากลัวจริงๆนะครับ บ้านร้างที่ถูกปล่อยทิ้งแบบนี้ก็ กาญจนบุรีเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องสถานที่เฮี้ยนเนี่ยเยอะอยู่แล้วนะ โอเค ประมาณนี้พี่ๆเดี๋ยว ผมจะเดินทางกลับแล้วนะ นั่นแต่ผมจะ ลองไปเสี่ยงตัวเลขนี้ดูนะถ้าผมถูกขึ้นมาผมจะ ทำบุญให้เขานะทำบุญแล้วก็ให้เขาไปเกิดจริงๆนะผมไม่ได้ช่วยอะไรเขามากมายหรอกนะขอแค่เขาให้ได้ไปเกิดก็พอละ นะ เดี๋ยวผมกลับก่อนนะครับเดี๋ยวถ้าผมได้โชคจากตัวเลขตัวนี้เมื่อไหร่ผมจะทำบุญให้ ให้คุณไปเกิดหรือคุณไปเข้าฝันผมก็ได้นะไปบอกชื่อที่ชัดเจนให้ผมได้รู้นะ ถ้าคุณไม่สะดวกบอกตอนนี้นะ นะครับ โอเคเขารับทราบนะ ได้ยินไหมทุกคน ไป ยิ่งอยู่ยิ่งเสียวสันหลัง โอเคครับพี่ๆก็ทุกอย่างนี้มัน มันเกิดขึ้นไวมากนะ ผมเข้าไป ในบ้านหลังนี้ก็ เรื่องแปลกๆที่ผมได้เห็นนะผมมาเช้านะนี่เวลาประมาณแปดโมงครึ่งเก้าโมงนะผมมาแต่เช้าเลยเพื่อจะมาหาความจริงอีกครั้งนะ เพราะว่า ผมมาครั้งนี้นะมาทำบุญบ้านน้องอ่อมด้วยแล้วก็มา ตั้งใจมาที่นี่ด้วยนะเพื่อ จะมาพิสูจน์ความจริงอีกครั้งแล้วก็พี่พี่ เอฟ ซี เรียกร้องมาเยอะมากว่า อยากให้มาที่นี่บ้าน หลังนี้นะ เพราะว่ามีเรื่องที่ยังไม่ใครว่ายังไม่ มันยังค้างคาอยู่อ่ะพี่ๆนะมันยัง ปลดล็อกไม่ได้นะ แต่ก็พอรู้คร่าวๆเลยว่าเขา แต่วันนี้ทุกคนผมเข้ามาผมรู้สึกว่าเขาเขาเป็นหมอหรือเปล่า เขาอาจจะไม่ใช่คนป่วยติดเตียงก็ได้ เขาอาจจะเป็นหมอนะตรงนี้เป็นที่รักษาคนไข้หรือเปล่า เพราะมีเตียงมีห้องเหมือนกับรักษาคนไข้ที่แบบ มืออาชีพเลยเนาะ อาจเป็นหมอที่ชาวบ้านนับถือกันแล้วก็มารักษาที่หรือเปล่าอาจจะมีใบรับรองการเปิดคลินิก อย่างดีหรือเปล่า นะแต่ถูกปิดตัวไป เพราะสาเหตุอะไร เรายังไม่รู้ นะทุกคน แต่ก็นั่นแหละวันนี้นะผมได้ยินเสียงเขากระซิบมา ถึงจะไม่เห็นตัวก็ตามนะ เขาบอกผมแล้วว่าจะ เขาให้โชคผมนะ จะทำบุญให้ ก็รอดูว่า จะถูกตัวเลขนั้นหรือเปล่าก็ไปเล่นกันดูนะแปดสี่เก้านะครับพี่ๆตรงพื้นมันชัดเจนมาก ไป เดินทางกลับกันพี่ let's go.